สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ่น้อยน้องหญิงพูนไปแล้ว ดาราหน้ากล้องครับ พี่โด บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ นก มีนก เมื่อคืนมีกบมีเขียดครับ เมื่อคืนนี้ เช้ามาก็มีนก เสียงนกเสียงกาครับ ยามคืนก็ฟังเสียงกบเสียงเขียดนะครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับ มีฮอดแมงดาบินมาเมื่อคืนนี้ บ่าวเอกจับได้ มาตกลงข้างเฮือนพอดีครับ แมงดา บ่าวเอกก็เลยได้ไปต้นหนึ่งครับ สิไปป่นพุ้นนะ แมงดาผู้อย่างดีพี่น้อง หอมหอม ปกตินี่บ่ได้ง่ายๆ เลยครับแมงดา แต่ปีนี้มื้อคืนจักมาแต่ไสแหม เพราะว่าแถวนี้มันบ่มีแหล่งน้ำนะครับ น้ำหนองก็แห้งบก จักเพิ่นไปวางไข่ไปอีหยังอยู่หม่องใดนะ น้ำสระเฮาก็บ่มีครับ แถวนี้บ่ค่อยมีสระนะ สระที่แบบว่าแมงดาสามารถวางไข่ได้ก็คือ ต้องมีพวกต้นผือ มีต้นหญ้า มีต้นอิหยังซี้นะ ให้เพิ่นขึ้นมาวางไข่ แต่แถวนี้บ่มีครับ ส่วนใหญ่สิเป็นสระที่โล่งใหญ่ ก็เลยว่าแมงดามันมาแต่ไสเมื่อคืนนี้ โอ้ เสียงนกฮ้อง บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ เช้าๆ ได้นี่ 6 โมงเช้าเลยครับนี่ แดดพุ้น ขึ้นสูงแล้ว มันแจ้งตั้งแต่ตี 5 พุ้นครับ หน้านี่คือฤดูทำนานะครับ กลางเว็นสิยาวนานกว่ากลางคืนนะครับ นี่ครับ เมื่อคืนงานยกเลิกนะครับพี่น้อง อยู่นี่ฝนบ่ตก แต่อยู่หน้างานราศีสไลด์ตกจนท่วมครับ รถก็ลงติดหล่มติดตั้งเวทีบ่ได้นะครับ งานก็เลยได้ยกเลิกนะครับ เมื่อคืน การไลฟ์สด การหยังก็เปลี่ยนแผนใหม่หมดนะครับ ภัยธรรมศาสตร์ครับพี่น้องช่วงนี้ ฤดูกาลนะครับ ตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาไปจนฮอดปิดฤดูกาลนี่ก็ต้องวัดกันล่ะครับ ระหว่างฝนนะครับ จะไอ้บ่อในแต่ละมื้อนะครับ นี่คือภาพมุมกว้างนะครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ หน้าบ้านครับพี่น้อง เมื่อคืนก็ได้กินหมูกระทะนะครับ รอน้องกลับมาจากไลฟ์สดกังนัมนะครับ ได้กินหมูกระทะกันนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ สดชื่นครับ มื้อนี้กะเบิ่งลักษณะแล้ว แดดคือเก่าครับ <laughs> ขนาดมื้อวานเมฆจนว่าเนาะ เมฆฝนเต็มฟ้าก็ยังแดดคือเก่าครับพี่น้อง จักเพิ่นหลบหลีกกันจั่งใดแหม หลบหลีกกันลักษณะใดนะ อีตะเว็นตั้งอยู่ซื่อๆ แต่ว่าเมฆก็บ่ไหลไปบังให้นะ เมฆก็ไหลหลบ <laughs> เมฆไหลหลบแสงตะเว็นนะครับ บ่บังแสงตะเว็นให้นะ ก็แดดคือเก่าครับ ช่างเฮ็ดงานมื้อวานแรกๆ ก็คือจั่งดีดี ฮ่มสบาย เย็นสบายนะครับ ไปๆ มาๆ เอาเป็นว่า โห คือฮ้อนคัก ฮ้อนขึ้น ฮ้อนขึ้นนะครับ บัดค่ำมาฝนสิตก บัดนี้ช่างก็เลยได้กลับก่อนเวลานะครับ ปกติเพิ่นจะเลิกงาน 5 โมง มื้อวานเพิ่นกลับตั้งแต่ 4 โมงนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฟ้าฮ้องฝนรินมา แต่บ่ตกครับ พอช่างกลับบ้านแล้วฝนเงียบกิ๊บ แต่ว่ามื้อวานเพิ่นมาเพิ่นก็เฮ็ดงานได้หลายขนาดครับพี่น้อง ทีมงานเพิ่นคุณภาพดีครับ ได้เส้นได้แถวได้แนวกำแพงครบทั้งสี่ด้านนะครับ มื้อวานนี้เพิ่นสุดยอดแฮงครับ มื้อวานก็เลยบ่ทันได้มอบเงินนะครับ ค่าเครื่องดื่มจาก FC นะครับ โอนมาให้ช่าง ส่วนเงินค่าน้ำนะครับ บ่าวโทนก็จะจัดน้ำมาให้เพิ่นช่วงบ่ายนะครับ เมื่อวานจัดมาแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้จัดมาอีกครับ น้ำ พวกเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ช่วงบ่ายจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ส่วนรอบค่ำนะครับ ก็มี FC เพิ่นสนับสนุนมานะครับ จะมอบให้ช่าง เพราะจะมอบมื้อวานครับ เพิ่นกลับก่อน เอาเป็นมื้อนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าเพิ่นจะอยู่กับเฮาอีกดนนะครับ ช่างชุดนี้จะอยู่กับเฮาอีกดน เพราะว่าจะรับผิดชอบกำแพงนะครับ แล้วก็บ้านสามหลัง คือชุดเจ๊จำปีนะครับ จะดูแลทั้งหมดนะครับ ดีดี ดีดีกับบุญรอดไปเล่นมาแล้วเด้นั่น <laughs> ไปเล่นมาแล้วนะครับ จับขังแล้ว ช่วงนี้ขังไว้ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวให้กำแพงบ้านเรียบร้อยก่อนนะครับ จั่งค่อยปล่อย ป้องกันอุบัติเหตุนำ ป้องกันหลายๆ อย่างนะครับ เพราะว่าน้องกินบ่เลือก ถ้าเกิดว่าเฮาเรียบร้อยอิหยังเบ็ดเสร็จแล้ว เฮาก็พื้นที่เฮามันจะสะอาดปลอดภัยขึ้นนะครับ เฮาก็จะปล่อยน้องๆ ได้ ที่บ่ปล่อยบ่แม่นว่าบ่ฮักนะครับ ที่บ่ปล่อยนี่คือฮักนะครับ ฮักก็เลยขัง ฮักก็เลยผูกไว้นะครับ เดี๋ยวเพิ่นไปกินทั่วทีปบ่สบายมาได้นะครับ ได้ยินเสียงไผแว่วๆ เอ้า โอ้ย สวัสดีครับ ตื่นมาแต่สาย ผมย่างมาว่าหั่นคือจั่งนอนคลุมผ้าอยู่แหม ถ่ายคลิปไปถ่ายคลิปมาได้ยินแต่ Good morning พุ้นนะ
ตื่นแล้วนะ นอน
สุดยอดครับ พ่อกรรชัยบอกว่าหาตื่นแต่เช้า ตื่นเช้าได้เงินหลาย ตื่นสายได้เงินน้อย พ่อกรรชัย <laughs> สุภาษิตโบร่ำโบราณครับ ตื่นเช้าได้งานหลาย แต่สำหรับพ่อกรรชัยตื่นเช้าได้เงินหลายครับ โอ้ โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว โด อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ ฝากเบิ่งโฆษณาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ